สวัสดีครับพบกับผมนะครับ PGT เอ้ย PGMTC วันนี้ก็เป็น part หนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ เป็น season 2ก็คุณเติ้ลก็มาเล่นเหมือนเดิม
นี่บั๊กก็จะขึ้นมาได้
อ่ะคุณเติ้ลครับดูลูกผมขอคุณอย่างหนึ่งนะดูรูปปั้นหน่อย แบบดูใกล้ๆครับเมื่อกี้ที่คุณขึ้นไปอ่ะ
โอเคไปนึง
อันนี้ก็ซ้อน bug อีกรอบเมื่อกี้
อันนี้แบบไม่เสียเลือดนะครับยิงขึ้นไปอ้าว
ไม่เด้งครับไม่เด้ง
เอาใหม่
เป็นเด้ง
โดดยิง
เป็นไรเปล่า
ยิงสอนบ้างที่อันนี้บั๊ก แบบ ปืนนี่แบบนี้ครับนี่เห็นไหม นี่ก็จะมันเข้าเสา
อันนี้คือเข้าเสาแล้วนะครับ
เนี่ย
เสานะครับสะกดดีๆ
เสา
เสานะครับ นะ เสา อ่ะคุณเติ้ลค่ะ ไปดูหุ่นหน่อยมังกรอ่ะหุ่นมังกรอ่ะ
นะครับ
หุ่นมังกรหุ่นมังกร
จะไปถึงไหมเนี่ย
ถึงหรอมั้ง ผมว่าไม่ถึงหรอกอ่ะ คุณเติ้ลจะถึงหรอ อ่ะไม่ถึง <laughs> อ่ะก็อะไรต่อครับ
อะไรต่อดีครับ
ที่โล่งๆคุณไม่เล่นเหรอ ไอ้ด่านที่มันโล่งๆครับ
มา
ออกครับ
แขนช้าครับ
ถ่ายนานนะครับไม่กี่นาทีครับแค่10 นาที
โอ้ยหลังโอ
โอ้้คุณเติ้ลนะ
สะดุดครับสะดุดครับ
ใจเย็นครับ เมื่อกี้อาจจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอ่ะ เปิดเพลงเลย มันไม่มันเงียบเกินนะ ครั้งนี้ก็ แบบไหน คุณเติ้ลครับคุณเล่นไปเลย
เป็นหลัง ไม่มีเลยมากอ่ะ
แล้วไม่มีอะไรมาก
แค่อยากขี้
<laughs> จริงเหรอครับ
พูดเล่น นี่มาเล่นแบบหลายคนกันแบบฆ่าคนดีกว่า น่าจะหนุกเบย อ่ะมาละ มาละ
ไม่เอาดีกว่ามันไม่เหมาะนะ
มาละอุ้ยปาสุกัจจ่าไปแล้วอ๋ออ๋อมาไม่เข้า เย็ด
โอเคครับ ผมไม่ข้างหลัง
เฮ้ยเหรอจ๋อจำมาด้วย
อ้าวคุณเติ้ลอยู่ทีมอะไรเนี่ย
โอ้
คุณเติ้ลอยู่ทีมอะไรครับ
โดนพวกยิง ทีมแดงนี่เองไง
ไม่ต้องพูดขนาด
ตามจังหวะ
นะครับ มันไม่เหมาะนะผมว่า
นี่แบบนี้เล่นแบบหลายคนนี่เห็นไหม
เกียนไว้ก่อนพ่อสอนไว้
นี่เอาปืนใส่ไฟโอ้ โห
คุณเติ้ลครับดูตากล้องหน่อยนะ
นี่แบบนี้
ขยับมานิดหนึ่งก็ได้
อ้าวปลัง เนี่ยมันอยู่ที่หางมันเนี่ย นี่ไง นี่จะรู้ทุกอย่าง เนี่ยแล้วก็ลอยมัน เนี่ยแบบเนี้ย
แล้วมันก็จะรู้นะแต่มันยิง แต่มันยิงเราโดนไหมครับ
ไม่เข้าครับ
อ๋อ
แม้แต่ว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยแล้วมันเห็นหัวมันก็ยิงเราตาย
เอา
ต้องอยู่ข้างในแล้วเนี่ย
คือสรุปว่าต้องหลบด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เย้
โอเคคิวหนึ่ง
นะครับนั่น ใครทีมใครมีบาซูก้าอะไรนะ
เป็นผมครับ
อ๋อบาซูก้าสายลุง ไม่มีแล้วครับ
เอ้ย
ยิงครับยิง
มาแล้วอ๋อ
ยิงนั่นเด้งตีกำแพงหาย ยิง
อุ้ยตายหมด
โอเคครับ
เอ้ย เอาเฮ้ยโดนยิง
คุณโดนยิงเหรอครับเย้ชัยโย ไม่มีหนทางจริงครับ ไม่
เอ้ยเอ้ย
ได้ ถูกครับคุณเต้นไม่มีหนทาง
วันนี้จะมาโชว์ค่าคนแบบโหดที่สุดครับ
นะสู้ครับสวัสดีครับนะ
เรียบร้อยหนึ่ง จัดไปอย่าให้ถอย อย่าให้ถอยสองศพ
คุณเต้นดูทันป่ะ
อ๋อลืมครับลืมครับอ๋อ
เดี้ยงเลยครับ จะเอายังครับเดี๋ยวผมถือไหม เอาไหมครับเดี๋ยวผมถือนะ
โอเคครับ
โอเคครับ เล่นเลยครับ คุณจะเล่นยังไงคุณก็เล่นเลยครับเดี๋ยวผมจะหามุมกล้อง ครับเล่นเลยครับ
แบบนี้เลยมันสุดใจ จบไปแล้วจบตายดิ ความจริงผมเสียนะผมปวดหลังเลย วันนี้ปั๊มเยอะเกินครับ
ไปโดนแล้วครับ ครับเราจะถ่ายอีกกี่นาทีดี ตอนนี้5 นาทีครึ่งแล้ว
อ๋อ โอ้เย็ด โอ้เย็ด โอ้ฟ้า
บ๊ายบาย
อยาก
อ้าว
บ๊ายบายจริงด้วย วันนี้เราจะมาโชว์ รีวิวปืนสายฟ้ากันนะครับ เห็นคนซื้อเยอะเลยซื้อตามครับมันดีครับ
อันนี้ครับปืนนี้นะครับ จริงใช่ไหม สีหา
นี่มีคนบักขึ้นไป
ความหวัง
ไม่ยาแค่เลยยา
อ้าว เล่นไปเลยครับคุณไม่ต้องหันมา
เกือบอ้วก
เฮ้ยเจอหน้าหน้าใครไม่รู้
แม่ยิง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 
อ้าว
เฮ้ย
ผิดอ้าวบักอ้าวอ้าวอ้าวงงครับนั่นเดี่ยงเค
เฮ้ย นี่เหรอ
ไม่รู้ครับ
บักตายว่ะเอ้ย ตายไม่รอดอ่ะคือ เราให้เกิดเอาตาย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 นี่ โดด ตุ๊กแก โอ้ย ไป
บาย
ในเพลงนี้ผมเป็นคนร้องนะครับ
อะไรครับ
ตุ้มมะลิสแลมครับ
คุณตูนบอลลี่สแลมผมหน้าเดคุคิมิยะครับ
ใครวะ
อ้าว
แน่อุ้ย
มันบ้าครับ ปิวไปไหนละ
โอ้เนี่ย
อ๋อ นึกว่าปิว
เรียบร้อย
คุณไม่ปวดแขนแล้วใช่ไหม
มา
คุณไม่ปวดคุณนี่โยนอะไรไม่รู้ให้ผม
จึด จึดจึดจึด
ปักนั่น จะเปลี่ยนเพลงไหมนะ
คือ
เอานี่ดีกว่า สองเครื่อง เห็นไหมเนี่ย
ฉันกลัวก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ไม่อร่อย
คุณเติ้ลชอบกินไม่ใช่เหรอ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวต้องเล่นให้หมด
ถือดีๆนะครับถือดีๆนะครับบอย ปิ้วปิ้วปิ้วอะเนี่ย
คงไม่ต้องกระดามั้งตรงนี้คงน่ากลัว
ใหญ่ไหมแต่จะคิดไอ้หนู เพลงนี้ผมชอบเพลงอะไรวะ
ด่วน
ยิงไป
เพลงผู้หญิงครับ
ปืนนี่มันดีอย่างนะครับยิงสองนัดตายครับ ยิงมาครับ เนี่ยมันปิ้วยิงไป
โอเคเดี่ยง ปืนนี้ลูกกระสุนก็มีไม่ค่อยเยอะนะก็มี6 นัดใช่ไหม
เรียบร้อยได้หนึ่งโอ้
ไม่ใช่ คือ
โอ้
นั่น คือคุณเตอร์เนี่ยจะเป็นคนแนวแบบ ถ้าเราโหดแล้วก็จะเริ่มต้นเล่นใหม่นะครับเนี่ยคุณเตอร์มันไม่ยอมเข็ดอะพูดง่ายๆนะ ตอนนี้คุณเตอร์มีเงินกี่บาทเนี่ย อ้าวเยี่ยม เดี๋ยวครับ95ใช่ไหม
65ครับ
อ๋อใช่ พูดผิดพูดผิดตกเหล็กเฮ้ย ถ้าใครได้ยินเสียงผมมันเปลี่ยนก็นะ ไม่มีอะไรหรอกก็เสียงก็แตกอยู่นะ อ้าวใครใช้บาซูก้าครับ
มันพวกใครวะ
พัวเตือน
ความจริงผมก็ หลบมาตามเพื่อนนะ เห็นเพื่อนมันมีแบบปืนบาซูก้าเกือบทุกอย่างอะ
เมื่อกี้ผมผิวปากนะ
นก
นะครับ
นกกระกากให้
10 นาทีพอนะ
เอาตานี้จบไหมมา
ครับตานี้จบเลย
เอาอุ้ยแพ้แล้วโอ้
เย้ จบครับ
จบแล้วครับ
ในวันนี้นะครับ PGMTC ขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมนะครับเปิดตำราในเกมให้มีประโยชน์ดึงประโยชน์และอย่าลืมเปิดตำรานอกบ้านนะครับและในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ